พระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 ขับเคลื่อนการผังเมืองให้มีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือการพัฒนาเชิงพื้นที่ของประเทศให้สอดคล้อง ระบบการวางผังเมืองของประเทศไทย แบ่งเป็น 2 กลุ่ม 5 ประเภท กลุ่มที่ 1 ผังนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่ แบ่งเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ผังนโยบายระดับประเทศ ผังนโยบายระดับภาค ผังนโยบายระดับจังหวัด กลุ่มที่ 2 ผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน แบ่งเป็น 2 ประเภท ได้แก่ ผังเมืองรวม ผังเมืองเฉพาะ พระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 มีคณะกรรมการ 3 คณะ ได้แก่ คณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาติ คณะกรรมการผังเมือง และคณะกรรมการผังเมืองจังหวัด การดำเนินการจัดทำผังนโยบายระดับประเทศและภาคจำนวน 6 ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ผังนโยบายระดับประเทศ กรอบชี้นำการใช้พื้นที่ของประเทศสู่อนาคตอย่างยั่งยืน กำหนดนโยบายการใช้พื้นที่ระดับประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ ในการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ผังนโยบายระดับภาค สร้างความเชื่อมโยงการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นระบบ กำหนดนโยบายการพัฒนาพื้นที่ภาค กำหนดนโยบายการพัฒนาพื้นที่ภาค ให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ แปลงยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นแผนเชิงกายภาพ พร้อมกับถ่ายทอดนโยบายระดับประเทศสู่ภาคอย่างเป็นระบบ ผังนโยบายระดับจังหวัด กำหนดกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่จังหวัด โดยบูรณาการร่วมกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ให้สอดคล้องกับผังนโยบายระดับภาค ผังเมืองรวมจังหวัด ชี้นำและควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ดินในพื้นที่จังหวัดอย่างเหมาะสม การวางและจัดทำแผนผังการพัฒนา เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ เพื่อยกระดับการพัฒนาประเทศไปสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 ยกระดับอุตสาหกรรมของประเทศ พร้อมทั้งส่งเสริมการลงทุน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ก้าวสู่การเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจที่ทันสมัย